สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น Poco M3 นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่เก่านะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ สภาพก็จะบวมๆนะคะ เช็คสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ 1.2 นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ แล้วก็ อันนี้ใส่ซิม AIS ของทางร้านไปสัญญาณซิมขึ้น 3 ขีดนะคะ แล้วก็ Wi-Fi ทางร้านขึ้น 4 ขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปบลูทูธนะคะ บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มสั่น ปุ่มสั่นกดได้นะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือ นะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้กล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค นี่นะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้าใช้งานได้นะคะ ต่อไปกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง นะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง บันทึกเสียงใช้งานได้นะคะ ต่อไปลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ For English, please press 9.
ลำโพงบนใช้งานได้นะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ
สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง SMS
ลำโพงล่าง
ส่วนตัว โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตน ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม 1506
ใช้ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะลอง รีบูตเครื่องดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรีบูตเครื่องได้นะคะ เดี๋ยวรอให้เข้าหน้าหลักได้นะคะ อันนี้ทดสอบรีบูตเครื่องนะคะ นี่นะคะ ต่อไป ลองปิดเปิดเครื่องดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทดสอบปิดเครื่องนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดู อันนี้ลองเปิดเครื่องดูนะคะ นี่นะคะ แล้วพอเปิดเครื่อง ได้แล้วก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ นี่นะคะ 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 เรียบร้อยค่ะ